กราบสวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมาในเกม Dragon Legend ครับผม ก็เป็นเกมของค่าย pgslot เช่นเดิมนะฮะ เดี๋ยวมาดูตารางการจ่ายกันนิดนึงครับผม อ่าสัญลักษณ์นี้ก็คือสัญลักษณ์ Y นะฮะ เป็นรูปหัวมังกรนะครับผม อันนี้ก็เป็นโบนัสนะฮะแต่ตรงตัวนะอันนี้ก็คือคงเป็น scatter แหละ แต่มันใช้คำว่าโบนัสนะฮะ แพงที่สุดจะเป็นปลาทองครับปลาคาร์ฟสีทอง แล้วก็รองลงมาเป็นปลาคาร์ฟสีเงินนะฮะ แล้วก็เป็นดอกบัว มันก็เหมือนกันไหม อ๋อ เป็นดอกบัวแบบบานแล้วกับยังไม่บานนะ ยังเป็นดอกบัวตูมเนาะ แล้วก็เป็นอักษรนะฮะ ตามนี้เลยนะครับ โบนัสจะปรากฏที่สอง สาม และสี่โอเค การหมุนฟรีคู่โคโค้ยคืออะไร รางวัลหมุนฟรีสองครั้งเมื่อได้คู่โค้ย คือได้ปลาปลาคู่กันทองกับน้ำเงิน เอ๊ะทองกับเงินก็ได้เหรอ รางวัลเป็นสองเท่าด้วย เออ ฟีเจอร์นี้ดีว่ะ คืออะไรอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปลองดูกันเลยดีกว่าเนาะ อ่าเก้ารายจ่ายโอเค มา ก็เช่นเดิมนะฮะ อยากจะให้รับชมเพื่อความสนุกสนานและเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นตามแต่อย่างใดนะฮะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผม เฮ้ย จ่าย จ่ายแพงเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิ แถวเดียวเองนะ ตัว เค ด้วย สี่สิบแปด บาท แต่รายจ่ายมันน้อยไง มันมีแค่เก้ารายเองอะอุ้ยนี่ นี่ไง อุ้ยนี่ไง ได้สอง free spin อ่า เจ็ดสิบสอง บาท อ่า ได้อีกแล้ว มา มารัวๆ มารัวๆ มาบ่อยๆ มาบ่อยๆ เข้าหน่อย โอ้ ไม่เข้า ว้าวเฮ้ย สี่อัน ดอกบัวสี่อัน อุ้ย ได้อันนี้ด้วย อุ้ย แจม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 เฮ้ย อย่าว่าวดิ โอ้โห เอ้ย สี่แถวเหมือน สองร้อยสิบบาท เฮ้ย big win เท่าไหร่ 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 โอ้ สามร้อยสามสิบ สองร้อย โอ้ สองร้อยสี่สิบเลยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้ อ๋อ เมื่อกี้ สามร้อยสามสิบ ใช่ไหม อ่ะ มา สอง free spin อื้อหือ ขาดเคตัวดิง โอ้โห ว้าว ผมว่าที่มันให้ free spin มาสอง เพราะมันเข้าโบนัสยากแน่ๆเลย จากที่ดูตอนนี้นะ ดูดิโบนัสไม่ค่อยออกมาเลย อุ้ยห้าแถวเหมือน ร้อยแปดสิบบาท เนี่ย แต่ฟีเจอร์มัน คือมันให้เป็น free spin ไปเลยอะ แล้วออกมาก็ถือว่า ผมว่าถือว่าบ่อยนะ แต่มันไม่เข้าเลย ดูดิ แบบเนี่ยโบนัสมันมันไม่ค่อยมาเลยอะ อุ้ย big win กี่ร้อย ถึงพันไหม ขอพันหนึ่งได้ไหม ขอพัน ขอพันหนึ่ง เกินพันเลย โอ้โห เก้าร้อยสี่สิบแปดบาท โอเค โอ้โห สองโบนัส อืม เฮ้ย big win เนี่ยเกินพันแน่นอน ต้องเกินพันแล้วแหละ เกือบเต็มสองแถวเนี่ย ต้องเกินพันแล้ว โอ้โห อะไรแปดร้อยเองเหรอ ทำไมน้อยจังอ่ะ โอ้ โบนัสไม่มาเลยอ่ะ พูดขนาดนี้นี่ต้องมาแล้วนะ ยังจะไม่มาอีกเหรอ อ่ะ สอง free spin มา ว่าวไปหนึ่ง โอ้โห เก้าสิบหกบาท อ่ะสอง free spin หนึ่งว่าว สองว่าว เอ้ยปลาเงิน อื้อหือโบนัสสองแถว โอ้โหโบนัสไม่มาจริงเหรอ เอา free spin มาก่อน ว่าวไปหนึ่ง อ่าได้ต่อได้ต่อได้ต่อ อ่าได้ เอ อยู่ โอ้โห อุ้ย big win ห้าร้อยเจ็ดสิบหกบาท โอเค อ่ะ ผมขอปั่นจนเหลือ หกพันถ้วนแล้วกันเนาะ ถ้าไม่เข้าก็คงต้องยอมและ ไว้มาแก้มือใหม่รอบหน้า อ่ะ ไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยเลยเลยเลยอ่าโอเค อ่ะ ก็เป็นการเล่นคร่าวๆนะฮะ สำหรับผมนะ ในเกมนี้นะ ผมให้ เต็มสิบผมให้ประมาณแปด เพราะว่า มันมีฟีเจอร์พิเศษ ซึ่งออกมาค่อนข้างบ่อย คือ คือเป็นไอ้ปลาคาร์ฟสีทองกับปลาคาร์ฟสีเงิน คือมันต้องเข้าเป็นคู่อะ แล้วมันให้ free spin สองครั้ง ซึ่งเป็นจ่าย เป็นการจ่ายรางวัลคูณสองด้วย ผมว่าตรงเนี้ยโอเค แต่ปัญหาคือโบนัสเกมเข้ายากมาก ถ้าจะมาหมุนหวังโบนัสเกมผมบอกเลยว่าต้องทุนหนาจริง แล้วต้องใช้อาอาศัยดวงมากๆเลยแหละ ผมว่าวันนี้ผมอาจจะไม่มีดวงด้วยนะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวค่อยมาลองกันใหม่ น่าจะมีดวงขึ้นมาหน่อยนะ โอเค ยังไงขอฝากเว็บไซต์ไว้ด้วยนะฮะสำหรับ ดับเบิลยู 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 ดอท sbobetball หนึ่งหกแปด ดอทไลฟ์ นะครับผม ก็หน้าเว็บไซต์จะเป็นประมาณนี้นะครับ และท่านใดที่อยากจะสมัครสมาชิกนะฮะ หรืออยากจะลองเล่นอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็สามารถทักเข้ามาได้ที่ แอท เอส บี จี หนึ่งหกแปด หรือ แอท sbobetball หนึ่งหกแปด นะฮะ สามารถทักเข้ามาได้ทั้งสองช่องทางเลย โอเค ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเอาไว้แจ้งเตือนด้วยนะฮะ เวลามีคลิปใหม่ๆ ตอนที่ผมอัพโหลดนะฮะ โอเค ยังไงขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ